กระเป๋าเด็กแนวไอ้ตัว ทิ้งกระเป๋าเด็กแนว
เฮ้ยคู่นี้สวยนะ
บอก เออเขาใส่ไม่ได้เลยของหนูนะ ทิ้งสวยป่ะ
แต่ว่ามันสูง
ทิ้งสวยป่ะทั้งคู่เนี่ย
เบ็ดตกปลา
มีราคาติดเลยตัว เอออันนี้หมื่นหนึ่งแต่ว่ามีหัวมันสี่หมื่น
หมื่นหนึ่ง
บอกติดป้ายมาได้เลย เป็นตัวมาหาซี
นี่ไม่ใช่มือสองนะคะมือใหม่
สวยสวยสวย
<laughs> ย่านมือสอง
นี่ตัวไหนตัวนี้ด้วย
สองนะคะมีทุกอย่างนะคะของ สกูตเตอร์ไฟฟ้าโน้ตบุ๊ก
สกูตเตอร์
อืม
นี่เลยสามสามก็หนึ่ง
เต็มค่ะเลือกเอาเลย มีกีตาร์พร้อมนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะของจะใช้ได้นะคะ ของใช้ได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ขายเป็นไหนสิ่งมึงนู่นใส่ได้ปะ นี่ดีเลย
มีนาฬิกาไนกี้ตัวที่ตัวจับพังแล้วมั้ง
สายหาย สายบ่มี ฟิลเลอร์
ฟิลล่าคู่น้อย นี่นะคะเป็นกองกอง ตัวละพันนะคะตัวละพันวอน
สองพัน
แผ่น
กีตาร์เอแผ่นหนึ่ง
แผ่นเสียงเก่านะคะ ของส่วนใหญ่จะเป็นของดี ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
รุ่นเก่ามันดีแล้วนะ
ใช้ได้
กินเล่น จอยตัวจอยจอยเล่นวินนิ่ง
ของที่แบบยังใช้ได้หมด ถ้าใครไม่คิดมากนะคะรองเท้าเก่าๆ
โคตรถูกเลย มีปักเสื้อแบบ จับก็ไม่ได้
ไนกี้ไนกี้สีขาว ดูไนกี้สีขาว ก็ไม่สวย
สวยนะ สวยนะ
สามคู่แล้วนะ
เท่าไรแล้วเท่าไรจันทำเลย
แกล้งถามแกล้งถามไม่ซื้อ
ร้านนี้ขายรองเท้าสะอาดนะคะ
มีหนุมานด้วยมีหนุมานเนาะ
โอ้ดีวะ
นี่เบ็ดตกปลาด้วยเหรอตัวสวยวะ มันแพงหรือเปล่าวะ แพงไม่ตัว
นี่ของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
เออเราลองใส่ดูดิ
อันนี้ของผู้ชาย
เหรอ มันยืดเหรอมันยืดเหรอ
อืม อันนี้ของแบบเด็กแนว นี่นะคะหยอก หยอกนี้นะคะพงโม
ทำไม อ๋อทางขีด ยังได้เหรอ
โสมนะคะ
พูดแบบ
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะคะ
เจ็ดแสนเจ็ดแสน แล้วอยู่บ้านเลย
มีขายทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่โซนเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะ ของเครื่องใช้เต็มเลย
มาท่าประจันเอาว่าองค์เลย
โน้ตบุ๊กก็มี คอ ไอ ห้า เลย
อืม รองเท้าสภาพดี
น่าเป็นไอ
โอ้ ว่าว่าท่าประจันเอาว่าเนี่ย มันได้
มีพระด้วย
ไหนพระเป็น
มีตุ๊กตาแบบ
เออย้อนยุค
แบบไทยด้วยนะ น่ะ ตุ๊กตาเหมือนที่อยู่ในศาลอะ
อืม
ใช่ปะ ตัวนี้เสื้อแบรนด์นี่
แบบ
เสื้อมือสอง
อะไร เริ่มมาสอง
<laughs> ตรงนี้คนไม่เยอะนะคะ ถ่าย ถ่ายให้ดูได้ ตอนคนเยอะๆมันเยอะเกิน <laughs> บรรยากาศจะไม่ค่อยเห็น แบรนด์ดีๆก็มีนะคะ
อืมเมื่ออินซีเนี่ยอินซีเล็กอะ มันเก่าแล้วเนี่ย
อืม เท่เนาะ
หลายตังค์เท่ถ้าคนใช้ใช้ย้อนยุคไง นี่ก็ซื้อกระเป๋าให้ตัวแล้ว ด้วยด้วยไนกี้อ่ะ ไนกี้
นี่แต่นั่งขี่ตัวนี้ไหม
ไนกี้มันหลายหัว โอ้บ่ได้พันเนาะใส่แบบ
ซื้อไปใส่ทำงานได้นะคะ
ใส่ไปเรียนมาซีเรียส มาจากพันอ่ะกูละ
คนเกาหลีก็เดินเยอะนะคะ
จากพัน
มาซื้อเยอะ
เอาหลบซะ
นี่ก็ห่อดีนะสิง มันใส่มาซีเรียส เมื่อเกินหมื่นอ่ะ ใช่ป่ะตัวพวกนี้ไม่เกินหมื่น เนี่ยคือตรงนี้ ไม่ขโมยเลย
นี่นี่
เออเขามาตลอด
อันนี้คู่ละสามพัน เก็บร้านกันแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้ว
เดินมามากของเข้ามางานกัน ยาวตัว
หนังสือเก่านะคะ
ฟิล่าตัว ตัวให้เขาชอบไหมอย่างเงี้ยฟิล่า ไม่ใส่นะเดี๋ยวเราฟิล่า
อ๋อ ตัวตัวให้ดูคู่นั้นเหรอ เขาคิดว่าตัวที่เขาลอง
สวยวะ เนี่ย สวยไหม
นี่ไง
สวยไหม
ไม่ได้ ไซส์ไม่ได้นะคะ ฟิล่า
มันข้อสวยนะสวยไหม เด่นเลย
ไซส์เขาไม่ได้อะ
เดี๋ยวใส่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ เล็กมาก
เล็กเออ
ของเด็ก
จะหนังไหม
เหมือนหนังแท้เลยอ่ะ
สิงสิงว่าบางเรื่องกระเป๋านางแทน
มันนูนๆเงี้ย มันหนังจระเข้เลย
มันนางจระเข้วะ
งาน อืม
อันนั้นบางกว่านี้ตัวมันยังร่วงเลย
อืม
มันนางจระเข้วะ
งาน
จับบางเรื่อง นางจระเข้วะ มันเก่าเลยตัวไม่ถ่ายไง เดี๋ยวเขามีติดต่อโอ้น้องน้องถ่ายรูปไปให้เมีย เขา มันอย่างโอ้นั่นอย่างไรเลย คือไทยเราก็ติดทุกทีนะ
อันนี้เด็กแนว ออสตาด้วยนะคะ Converse ร้านนี้รองเท้าเหมือนจะสวยๆอยู่นะ
อืมต้องเลือกเอา
สภาพยังดีอยู่นะ
พื้นพื้น
มีนี้ด้วยนะที่สี
พื้นยังดีอยู่เลย
อันนี้รองเท้าพวกช่างพวกอันนี้
ทำงานไม่ได้
ชุดแนวทหารนะคะ เสร็จ กองกันแบบนี้เลย มีเป็นกระสอบกระสอบนะคะ
ตอนที่ผมก้มหยิบกาแฟ
อันนี้ก็มีนะคะ รถไฟฟ้า
ไฟฟ้ารุ่นเขาโอ้โหตัวดู
เฮ้ย อันนี้เท่
อืม ขายเนี่ยมันขายเลยเหรอ
อันนี้น่าเอาไปขี่ที่บ้านมากเลยเนี่ย
ให้แม่
ให้แม่เนาะ
กันคนกันเนี่ยนะคนแก่แต่สิ่งให้พอ
กันลมได้
พับใจกับบอลต้อง สวยอ่ะ
รถไฟฟ้านะคะ มีหลายโซนหลายช่องให้เดินนะคะ เยอะแยะมาก
เป็นรองเท้าเนี่ย
ถ้วยเก่าชามเก่าแก้วเก่าก็มีนะคะ รวม
โอ้ตัวสวยเลย
เสียวแตก แก้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ขาดทั้งสวยเลย
โอ้เย็น
ทำไมก่อนหรือเปล่าวะ แก้วตัวสวยไหม ตัวเลือกแก้วกินน้ำอ่ะ
ชามพอได้อยู่
ไม่แพงหรอกตัวร้านอย่างเงี้ย
ไม่แพงแต่รู้แต่มันเป็นแก้ววงสองเขาไม่ชอบ
โอ้โหแพง สวย ดูไปประดับนี้นะตัว
แต่ประดับมาได้
นี่นี่เนี่ยสวยนี่สวยสวยมากเลย ก็สวยโอ้โหนี่นี่นี่ ก็สวยเลยเนี่ยเนี่ย นี่คือคือใคร
ไปประดับบ้าน มีมีดก็มีตัว
ห้าหมื่นสองร้อยหมื่น ร้านเดินถูกว่าเนี่ย ตัวตัวเนี่ยรุ่นมาเก่า
โอ้นี่กล้องสมัยเก่าเก้าหมื่นเลยเหรอ
ที่ระลึกเนี่ย
<laughs> ฮิตาชิด้วย
เอาแม่เลยก็ตัว
สำหรับคนสะสม
บอก
โอ้เท่นะเนาะ อเนกประสงค์เลย เกาะเหนียว
สี่พันห้าพัน
เอาไว้แขวนเสื้อแขวน
ชื่ออะไรตัว คนหน่อย
ที่โกนหนวด
โอ้ตัวเจอดัมเบล
ตัวสเก็ตบอร์ด
แต่
นี่ไง
โอ้ตัวเราถืออย่างนี้เลย
ถามดิราคาเท่าไหร่ ไป
สกูตเตอร์
โซนช่างโซนอะไรก็มีนะคะ
เออโอ้แพงเลย
มีดอันนี้
นี่ตัวไอ้เป็นตกปลา
ไม่ดี
เจ็ดมือกับแสนนะฮะ
เบ็ดทำไมแพงจัง
นี่ไม่มีหัวมีแต่ด้ามนะเนี่ยแต่
นี่เป็นร้านขายเบ็ด
แต่ที่นู่นแพงกว่าเยอะ
ใช่ไหม
จริงสนใจหรือเปล่าจริง เพิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเดี๋ยวคาโง่เนี่ย ยังไม่ได้กลับยังไงหรอ ว่าหนังแท้ หนังง่วง เก่า
เนี่ยพวกอุปกรณ์ช่างนะคะ เต็มเลย
โอ้ดีเลย
อันนี้แบบ อะไรเนี่ยที่แบบเดินป่าปะ
ใช่ สิง เก่าแต่ 자, 골라가세요, 골라가. สวยเลย มันย้อนยุคกันนะ
หัวเบ็ดอันนี้ตัวที่หมุน
ลงไปตกปลาด้วย ขายดาบด้วย เดี๋ยวไม่มีหัว
กีตาร์ก็มี
ตัว
<laughs> นี่ก็เป็นพวกโซนจักรยาน
จักรยานด้วย
โซนอุปกรณ์จักรยานนะคะโซนนี้
เจ๊งเดี๋ยว ขึ้นรถ
ไปทางนู้นดิ เดินไปทางนู้น
ทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวให้สามคนอยู่ อุปกรณ์เหมือนความ อนละพันเอง อนละพัน ดีวะ
จะมีอะไรนะ บาซูก้าอะไรนะ
เออ
<laughs> บุหรี่เก่า
เออ แมนใส่ไหนอะไร ทิ้งอะไรที่ดูบุรีวะบาสุก้า
ร้านขายนาฬิกาเนี่ย <laughs> เต็มเลยหรูๆทั้งนั้น
ว่างมันหาพัน ไตโก้
เจอกับพ่อปลาหมดด้วยนะ จะซื้อ
ตัวปืน
สิงปืน จำได้สมัยก่อนเออหา
ยิ่งได้อีหลี
โคตรเท่
ด้วย
ยิ่งได้อีหลี
<laughs>
นี่เอาลูกโม่
ปืนตัวยางวะ เออ
อุ้ยน่ากลัว
ยิ่งได้เลยเนาะ ยิ่งได้แล้วเนาะ
สมัยก่อนปืนแบบเด็กเล่นว่า
ความแก่เลย
มีเจ้าของร้านใช่ไหม
เออ
ตัวเตาแก๊ส
สังเกตรุ่นเก่าเนี่ย
เตาแก๊สเอาไปปิกนิก อันนี้ของแนวปิกนิกป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ
รุ่นเก่าใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่มีเบคแฮมเลยรุ่นเก่า
<laughs> เต้ เขากล้าเดียว
ปืนรุ่นเก่าสิงสิงปืนรุ่นเก่าสิง
เดี๋ยวเขาพ่อค้าจะรีบขาย
ปืนรุ่นเก่าไว้เห็นไหมเนี่ยในกล่อง
มีกล้องรุ่นเก่าด้วยใช่ปะ
รุ่นเก่ารุ่นเก่า ดีมากตัว
ต้องคนดูอันนี้เป็นว่าลอกดีไม่ดี
สิงสิงมองด้วย เบิ่งว่าเป็นปะ ที่ตกปลา ใครพ่อรอด ธรรมดาวะสวยปะดีกว่าสภาพดีกว่าถือว่า ราคานี่
มีพวกเอาประมาณ
น้อยเลย
ขายเทปนะคะ ซีดี รุ่นเก่าหนัง
โอเค빨아야지. 갖다 댈게야지.
พ่อเลยเดินยาก เก่ามาก
คนเยอะ คนมุงเยอะ
สายไปตกปลาตัว แต่ทาง
ตัวเนี่ย ตัวดูรอบดิ
เออซิงซิงมึง มันมันมีหัวว่ะ
เนี่ยไงตัวตรง นี่ไงหัวเต็มเลย
เรียกตัวใหญ่ว่ะโอ้แต่นี้เนี่ยมันพลาสติกดีกว่าเนอะ
เหมือนจะดูเก่าๆอยู่นะ
อืม
ข้างบนนั่นน่ะมี
มันมีแต่ตัวใหญ่เลย
ร้านขายปลา
ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย
เหมือนปลาฉลามเลย
응. 야, 니네 똑같이 생긴 애들끼리 어울리는구나. 어, 세상에. 그런 멤버가 있습니다. 이거 내가 뭐라고 말을 못 하겠네. 그러니까 언니도 이제 그들이 어떤지 아니까.
아니 근데 귀여워. 우리 유나 얼마나 귀여운데. 저기 기쁨 씨도 얼마나 귀여워요.
그래서 여기 저희 모임에는 네, 칠업
음. 음.
หม้อ
모임이라고 네, 칠십 킬로그램 up 이상만 모이는 모임이란 이런 이러고 들어와요.
아,
อันนี้ก็ขายนะคะ
아.
ที่บ้านเราเต็มคลอง
내가 만삭도 한번 도전해볼게요.
นี่ขายใช่ไหม เออ
음,
นู่น
좋아요.
เอาไว้ตกแต่ง
นี่ร้านปลา
เดี๋ยวได้บอก
아, 기다리고 있으니까 셋째 때에 연락 주세요.
โซนตู้ปลาก็มีนะ
알겠습니다.
สวยนะซื้อไว้แบบ
คะ
바로 알려줘야 돼요.
ไปประดับ
남자들 사이에서 자괴감 느끼기 의견이에요.
มาดูมาดูจอห์น
이선주님, 혼자 소처럼 일하면 발전이 없을 것 같아요.
เอวิส
자괴감이 있더라도
จอห์นเอวิส
관계에 있으면 배울 수 있잖아요.
อ๋อจริงจะยกไปวะเขาขายเขาได้ก็เขาได้ เออ อืม
แผ่นเสียงเก่า
เดี๋ยวจะขาย นึกว่ามะม่วง ก็นั่นออกเดี๋ยวมาเดี๋ยวพามา เงินออกเดี๋ยวพามาใหม่
ว่านี่ร้านช็อปเปอร์เลยนี่
โอ้ตัว หนังมันล้วนนั่น อะไรวะเนี่ย
กระเป๋าตังค์
สวยอะ ปารีสปารีส พามาเสียเงิน เนี่ยลูกค้าจะมาซื้อไปเรื่อย
<laughs>
ดูดูดูขาตั้งขาตั้งมาตัว
ตัวพิมพ์ดีดรู้จักเปล่า
ไหนไม่รู้จักว่ะโอ้รู้จักรู้จักแต่บอกกันมีอยู่ นี่อะไรกบน้ำอ่ะ เผา จริงเผา จริง
ลูกคิด
เบื้องนี่ก็เนี่ย
นี่ก็ไปทะลุทางที่เรามาเด้อ
แค่เราดูเฉย ไม่ใช่ดูนี่เฉย มีอะไรดู เปิดเจอของมีราคา
แวะเติมพลังนะคะ ร้านขนมปัง ร้านหนังสือนะคะ หนังสือเก่า อืมอืม
ดีแล้วเนี่ยสิ ถามเยอะยัง
เกา
อะไร
เกาเหนียว
นี่สวย
ลูกโลก
เบาพวกอะไร ว้าวนี่ไงมีขายด้วย ชอบเล่นไหมเนี่ย
ตัวไม่กล้าเล่นอ่ะ
เขาเล่นไม่เป็น แล้วขายไงเนี่ย
เขาเล่นได้นะ เคยเล่นคนละข้างกับลูกแก้วตอนเด็ก
อันนี้อันนี้สวยนะ แล้วสี่หมื่นยกมือใส่เท้า จริง อ๋อจริงต้องทำอย่างนี้เปิดขวดสี ไอ้วัวในปี
มีคีย์บอร์ดด้วย
ตั้งตัวมีอยู่
ตัวละพันนะคะ
골라 천 원이요, 천 원.
เสื้อมือสองตัวละพันนะคะ
เด็กน้อย
เล็กน้อย
ตัวละพันนะคะ ตรงนี้ลุมกันเลยนะคะ ตอนนี้ลุมกันเลยนะคะ ใกล้จะเลิกแล้ว นี่ก็ลุมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้คนลุมกันเลยนะคะ คนเยอะมาก ใกล้จะได้เวลาเลิกตลาดแล้วนะคะ
ตัวซื้อถุงเท้าให้ตัว ตัวเท่าไหร่ ตัวละสามพัน ตัวมันละสามพันถุงเท้า
เออตัวเอาหม้อให้เขาอันนึงเขาลืมหม้อเลย
ไหนหม้อเลย โอ้โหทำไมไม่กลับไปซื้อนู่นเยอะเลย
ไม่เอาตรงนี้
เดินอยู่ดิ
อันนี้ใหม่อยู่เด้อ
พันเดียว <laughs> เอาไว้ใส่น้ำคำ ดีเดียวเลย
เหมือนมียี่ห้อเลย ตัวนี้โคตรใหม่เลยตัว
ซื้อดิ
อันนี้คุ้มอยู่
เออ จริงซื้อไอ้เมียพันหนึ่ง พันเดียว
สวยปะ
มันเก่าแล้ว
พันเดียวนะคะ
พันเดียว
ตาดีได้ตาร้ายเสีย เหมือนหาสมบัติ
ไปนะไปนะ
ไป คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะบรรยากาศ ตลาดมือสองในเกาหลีมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย